โหม
พุทธังโหมแล
ธัมมัง้โหม
วพนมมือค่ะ
สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
อ่าเชิญแล้วค่ะกราบลงเลย รอฟังเสียงแตรนะคะอ่าแตรที่สองแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นนะคะแตรที่สามนั่งพับเพียบมือประสานไว้ที่หน้าตักนะคะอ่านั่งทับส้นนะคะตั้งเข่าซ้ายยืนหนึ่งไปสองไปขวาซ้ายจีบม้วนหนึ่งขวาซ้ายจีบม้วนสองขวาซ้ายจีบม้วนสามขวาซ้ายจีบม้วนสี่ขวาซ้ายจีบม้วนห้านั่งตรงหนึ่งสองตั้งมือหนึ่งจีบตั้งสองมือไหว้ขึ้นหนึ่งสองค้างไว้หนึ่งสองลดมือลงหนึ่งสองหนึ่งล้อแก้วสองขึ้นหนึ่งสองลงหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสอ อง
ทรงทศพิธ
หนึ่งตั้งมือก่อนนะสอง
ราช งาม
หนึ่งจีบสองขึ้น
ชนไพ
หนึ่ง
บูลย์สุขหัน
สองเปลี่ยนข้างหนึ่งจ
อุ่นปวงี
บสอง
เปี่ยมเมตตาเลิศวิไลมิ่งขวัญชาวไทย่ประสบนิกรเทิดเกียรติขจร่
หนึ่ง สองจีบกลางอกหนึ ง สองกลางออกหนึ ง
ปัทภ
สองจีบหนึ่ง
ี
สองกลางออกหนึ่ง สอง
วโร
หนึ
กาสเจ็ด่สิบสองพรรษา
งคว่ำสองขึ้น
มหามิ่งมงคล
หนึ่ง สองค่อยๆหม
เฉลิมพระช
ุนหนึ
น่
ง
องค์ภูมินท
สองเตรียมนะหนึ่งคว่ำ
วร ราชทั่วแคว้นแดนถิ่น
สอง
ไร้พระพร่บดินทร์จอมสยาม
หนึ ง สองหน้าตรงหนึ่ง
ทุกยามพระเกษมสรานจิรัตติการทร่งพระเจริ
สอง หนึ ง สอง
ญ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
อีกองค์มเห
อ่ารอบแก้มนะสองค่อยๆม้วนหนึ่ง
สี ราชินีสุธิดา
สองค้างไว้หนึ่ง
ชมเชิญ
สองเปลี่ยนข้างหนึ่ง สองม้วนหนึ่ง
ชาวสยาม
สอง
ไทยงามเพลิดเพลวเย็นผ่อง
ต่อศอกนะ หนึ่งแขนตึงสองอ่ะเปลี่ยนข้างหนึ่งจีบสองม้วนหนึ่งแขนตึงสองไหว
ดัง สมเด็จพระเจ้าน้องนาง
หนึ่ง สอง
เจ้าฟ้า
หนึ่ง
จุฬา
สองอ่ะเปลี่ยนหนึ่ง
ทั่ว
สองค่อยๆหมุนหนึ่ง สอง หนึ่งขึ้นสองหมุนหนึ่ง
แสนภูมิใจ
สอง
เลิศองค์ไทย่
หนึ ง
เลิศ
สองหน้าตรงหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่ะพร้อมนะหนึ่ง
บรรดาข้าขอ
สองโกตั้งมือหนึ่ง สอง
ร่วมพระ
หนึ่ง
ชัก
สองตั้งมือโกยสอง หนึ่ง สอง หนึ่งอาจีบ
สมัคร
จะจงจีบม้วนปล่อย หนึ่ง สอง หนึ่ง
ขอทูลพระองค์ทรงประโมท
หนึ่งไหว สองไปหนึ่ง สองพิสมัย
นิรัต
ศอกสูง
ยิ่งประยุทธ์ธำรง
บัวชูฝัก
ชัยเกียรติเกรียงไกร เนืองนอง
ตั้งมือ
ราชทอง
ไหว
ถวายพ้ระพ
ขึ้น
รพระ สอนทรงพระเจริญ
หนึ่ง สอง เตรียมนั่งนะ อ่า ไหวไหมเอ่ย อ่า ขวา หนึ่ง ซ้าย สอง ขวา สาม ซ้าย สี่ ขวา ห้า รวมมือ ไหว
บวงสรว้งสดุดี
ไหว้บน
สวงสดุดี
ไหว้กลาง
ยอดนารีสีเมืองไทย
ไว้มือขวา
ยาโม ผู้ชาญชัย
ขวา
ยาโม ผู้ชาญชัย
ชี้ซ้ายตวัด
อผู้บายข้าภัยรี
ลอกแก
นำปวงชนผู้กล้า
้ว ลอกแก้ว
นำปวงชนผู้กล้า
อ่า เตรียมนะ
กราบปัญจาด้วยใจ หา
อ่า ตั้งเข่าซ้าย น้อย ค่อยๆยืน ยุบ ยืด ยุบ ยืด ยุบ เปลี่ยน ยุบ ยืด ยุบ ยืด ยุบ ยืด ยุบ เปลี่ยน ยุบ ยืด ยุบ ยืด ด้วยเลขขวาเอียงซ้าย
ด้วย ส เนสา ด้วยเล
ก้าวซ้ายเอียงขวาเอียงขวา
ส เนสา อริ้วราวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ
เอียงซ้าย ไว้ขวา ไว้ขวา
ปัญญา เป็นอาวุธ
อ่ากลยุทธ์นะ
กล ยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉ
ฉลาด
ลาดและอาจหา
อ่าฉลาด
ญ ฉลาดและอาจหาญ
ปกป้องบนเลยนะ
ปกป้องบ้านต้านภัย
แขน ตึง รับ สาม แตะ หนึ่ง สอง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  สาม แตะ และหนึ่ง สอง สาม แตะ
ปวงหาบรรดาลาน
มือซ้าย บวงผ้า
ปวงหา บรรดาลาน
โก
บำเพ็ญทานบารมี
ย ไหว้บน
บวงสรวงดวงชีวิ
ไหว้กล
ต บวงสรวงดวงชีวิ
ง อาเทท่านขวาจีบขึ้น
ตนี้ให้ท่านพิมานแห
ขอพรซ้าย
น ขอพรวอนอย่าท่าน
ขอพรขวา
ขอพรวอนอย่าท่าน
จีบกลางอกตั้งมือ
ให้หลานลูกสมสุขแสน
รับ กลาง สูง ล่าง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  กลาง สูง และ ล่าง กลาง สูง
ราชส
ชี้ขวีา
มาเมือง
ชี้ซ้าย
ราชสี มาเมืองเม
ตวัด
แดนสวรรค์
จ
บ้านของเฮา
ีบ เหมือนเดิมชี้ขวา
ศัตรู ผู้ใดหาร
ชี้ซ้าย
ศัตรู ผู้ใดหาร
ตวัดมา
มารุกรานกลั่นแกล้ง้เรา
รอบแก ว
ไม่ถอยมันเพียงก้าว
ตามเอียงตามมือเลยนะคะ
ไม่ถอยมันเพียงก้าว
ก้าวขวาจีบขวาม้วน
ปก ดินถิ่นไทย
เอียงขวาหมุน หยุด แตะ หนึ่ง สอง สาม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  แตะ และหนึ่ง สอง หมด แตะ หญิงไท
หญิงไทย
ย
ใจกำแพ
อีกด้าน
ง หญิงไทยใจกำแพ
อ่าฟันดาบ
ง ดาบก็แกว่งเปล
ดึงมือ
ก็ไกว
อ่า ยื่นมือไปโยหน้า
สู้ศึก ไม่หวั่นไหั
โยหล งสลับข้างโยหน้า
ว สู้ศึก ไม่หวั่นไหว
โยหลัง จีบ
เกียรติก้องไกล กระเดื่องดิน
หลานสาว
หลานสาวชาวโคราช
จีบกลางอกจีบระดับหัวเข็มขัด
หลานสาวชาวโค ราชมาลวยนาตระการศิลป์
จีบปล่อย ซ้าย ไหว
บูชา
้
อมรินทร์
ไหว้บนแล้วลงมา
บูชา อมรินทร์โปรดยนยินช่วยอวยช
ซ้าย จับพระมงคลขวา
ัย สัพพมงคล
ซ้าย
สัพพมงคล
จีบกลางอก
ขวัญ จงบันดาลให้สุขใจ
กางมือออก สัพพทุกโศก
สัพพทุกโศกทุกโศก
ชี้ซ้าย
โรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
ประสานมือ เตรียมนะ อ่า เท้าชิด ประสานมือไปที่หน้าปัก รวมมือ อ่ะพร้อมนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไป ยักไหล่ สามเคล้าหนึ่งเคล้า
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก
นายอำเภอล่างวางส้นนะบน
โคราชนี้มีความรักให้กับคนทั่วแผ่นดิน
นับหนึ่งเคล้า
หากใครผู้ใดมาเยือน
เคล้า
ถึงเรือนเขาน้ำมีกิน
นายอำเภอล่าง
ทานใจ ไหลรินไม่มีวันสิ้นเหือดหายลองดูหัวใจของคนบ้านฉัน
บ น นับสองเคล้า เคล้า
โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน
นายอำเภอล่าง บน
โคราชนี่ยอดที่สุดเมืองสามมงกุฎดังทั่วโลกัน
นับสามอะเคล้า อามโหร
เมือีงหญิงตาผ้าไม่ดีนี่มีประวัติ
หนึ่ง สอง
คำขวัญของเมืองโคราชมีโคราชอาหารสำคัญ
สาม สี
ป่ราสาทหินเมืองพิมานสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์
ห้า หก
ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ
เจ็ด แป ด เก้า
เรามีไม้กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย
สิบ สิบเอ็ด
มีโรงนางงามจักรวาลสาวบ้านฉันดังลั่นไป
สิบสองและ สิบสามรับ
ไกล
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองและ หมดสิบสามโบกบ
โคราชคนสวยรูปสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทืองแม่สาวมนไทย
น บ น อาย อาย นับหนึ่งโบกบ
ไทยไลคือพระทองคำ
น โบกบ
คนคำสาวงามพิมาย
น อาย
บาดเหลื่อมบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้มสนามนางงามตา
อาย นับสองบ น บ
เมืองคงหน้าตาคมคายแม่สาวบัวใหญ่เหมือนนางพญา
น อาย อาย
โนนสูงไม่มีใครแซงปล่อยให้นนแดงงามแข่งสีดา
สามโบกบ น อ่า
ระคายอวยทะแลงสวยร้อนแรงจริงนาพุ่มพวง
หยุด ออกเข้าออกไป
พระเมนชัยถ้าใครได้ควงสาวชุมพวงงามเมืองอัมพา
หนึ่งสองหยุด ออกเข้า ออกไป
จักราชงามบาดหัวใจ
หนึ่งสองหยุดไป
โชคชัยงามไกลท่าทาง
ออกเข้าออกไป
เมืองปัก
หนึ่งสองหยุด
ดักนาฉันสวยโสภาโสภี
ออกเข้าอออกไป
สาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกิน
หนึ่งสองหยุด
ซึมสร้างเรือนร่างสดใสต้องยกนิ้วให้สาวจากสูงเนิน
ออกเข้าออกไป หนึ่งสองหยุด ไป
น้องบุญมากน่ารักเสียจัง
ออกเข้าออกไป
สาวบางอย่างยิ่งดูยิ่ง
หนึ่งสองหยุดรับ
เพลิ
แตะหนึ่งสองสามสอง
น
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองและ สิบสามเปลี่ยนห่มผ้าหนึ่งห่มผ้า
วัง น้ำเขียวที่ท่องเที่ยวมากมาย
ขาลา
ปากช่องก็มีเขาใหญ่
นับหนึ่งห่มผ้า
ใครได้ไปจะเสร็จเพลิดเพลิน
ห่มผ้า
ถิ่นนี้ก็มีสาวงามมากลำเศรษฐี
ขาลา นับสองห่มผ้า
มีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินช่างงามเหลือเกินเพลิดพริ้ว
ห่มผ้า ขาลา
แม่สาวสีเขียวลำตะคอง
นับสามห่มผ้า
อำเภอด่านตาวายิ่งนักสาวเทพรัตน์ใครก็อยากจะจอง
ห่มผ้า ขาลา
ทะเลสอสีจางแก้มแดงขามสะแกเสงหนึ่งไม่มีสอง
นับ สี่ห่มผ้า อ่าข้างล่างล่างหนึ
น้องนางแน่งน้อยงาม่อ่อนช้อยผิวพรรณละเอียด
งล่าง บ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทอง
น บ น ล่าง
ล้วนแต่ลานแม่ยาโม
ล่าง
มาโชว์ฉลำฉลอง
บน
โคราชเรื่องรองหนึ่งไม่มีสองรองใคร
จีบสะบัดนะ ล่าง
เรารวมน้ำใจสามัคคี
ล่าง
โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คน
บ น
ดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลงมาเที่ยว
บน ล่าง อ่าเกา
บา ง้ สี
สอง สาม และสี่รวมมือสวยงาม สวยงามนะคะพอจำได้แล้วเนาะแม่นะต่อเลยแม่เลยกินน้ำก่อน ต่อเลยเลยเอากินน้ำก่อนแม่ ไหวไหม ต่อเลยหนูไม่ได้พูดเด้อ